สมัยนั้นอินกับเกมแคะหูแคะหูฟินเอ้ยเล่าก่อนคือเคยเล่นเกมแคะหูใช่ไหมก็ไม่คิดว่าตัวเองวันหนึ่งจะได้ไปดูดขี้หูเว้ยทุกคนคือตอนนั้นน่ะตื่นขึ้นมาแล้วหูอื้อและเป็นอย่างเงี้ย2วันจนวันที่3อ่ะหูมีเสียงวิ้งมีหูข้างเดียว3วันและวันที่3วิ้งก็เลยเริ่มรู้สึกว่าไม่ได้แล้วมันไม่ใช่แล้วมันเป็นอะไรก็เลยไปหาหมอแล้วหมอก็เลยดูดขี้หูจ๊วบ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 ดูดออกมาเราเห็นโอ้โห ขี้หูเรามันเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะมันเป็นก้อนใหญ่มากแต่หูเราเล็กนิดเดียวมันออกมาได้ไงมีเส้นผมด้วยคุณหมอเขาก็วินิจฉัยว่ามันคือขี้หูไปอุดตันแล้วก็มีเส้นผมอันเนี้ยมันอาจจะทำให้หูวิ้งก็คือหมอก็แนะนำว่าเราอ่ะไม่ควรแคะหูแบบแหย่เข้าไปเงี้ยทั้งนิ้วหรือ cotton bud หรืออะไรก็ตามอ่ะคือใช้ cotton bud ได้แต่เช็ดแค่รอบๆหูนิดเดียวแค่นี้หรือรูหูตรงปลายไม่ควรจะแหย่เข้าไปนะครับทุกคนเพราะมันจะยิ่งทำให้ขี้หูเข้าไปลึกมากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันสะสมมันอาจจะไม่ขี้หูตันในวันแรกๆหรอกมันอาจจะต้องผ่านไปสัก 10-20 ปีมันถึงจะตันเนี่ยก็เกิดขึ้นกับพี่เหมือนกันแล้วไปดูดมาแล้วหูโล่งเลยแบบว่าได้ยินเสียงทุกอย่างชัดมากเหมือนใส่หูฟัง 7.1 ตลอดเวลาเสียงน้ำเสียงอะไรดูแหลมขึ้นมาจนบาดหูเลยทุกคนชัดจริงแต่ตอนนี้เป็นเหมือนเดิมแล้ว